เชื่อไหมคะ ว่าคนไทย มีจิตใจที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เห็นถูกเป็นผิด เห็นคนทำงาน เป็นคนไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นคนใช้แต่ปาก ใช้แต่คารมด่ากราดคนอื่น กลับเป็นคนดีวิเศษ เหนือมนุษย์ เห็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ ที่เคยบุญมีบุญคุณกับเราเป็นคนธรรมดา กลับเห็นโจรเห็นผู้ร้าย เป็นเทวดา คิดได้เลยว่าทุกวันนี้ คนไทย เห็นกงจักรเป็นดอกบัว
อย่าให้ใครมาด้อยค่าประเทศของเรา คือที่เขาเรียกผมว่ายามหรือรปภผมรับได้ แต่มีหน้าที่อะไรปกป้องประเทศชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน เราแบ่งแยกกันไม่ได้ใช่ไหม แผ่นดินผืนนี้แผ่นดินของใคร ของคนไทยทั้งหมดใช่ไหม เกิดที่นี่ใช่ไหม เกิดหากินที่นี่ใช่ไหม หลายคนก็ตายที่นี่ใช่ไหม เราต้องรักแผ่นดินผืนนี้ของเรา เราจะต้องไม่สร้างความขัดแย้ง ไม่แบ่งคนเป็นพวกเป็นฝ่าย ไม่ทำให้ครอบครัวเราลูกไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์การเปลี่ยนแปลงแบบนี้อันตราย ใครยอมไหม